สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจนะ ในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิป สัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ถ้าได้คุยกันเขาอยากบอกอะไรกับคุณ คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ คำทำนายทุกคำไพ่ทุกใบที่แม่หมอเปิดขึ้นมาเป็นของคุณ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด Greenwich Tarot และ Earth Wisdom Oracle คลิปวันนี้นะแม่หมอจะทำนาย เปรียบประหนึ่งว่าเขาเนี่ยมาพูดกับคุณเอง จะมีสรรพนามบุรุษที่หนึ่งและสองเท่านั้นนะแม่หมอจะแทนตัวเองว่าเราและแทนคุณว่าเธอ ถ้าได้คุยกันเขาอยากบอกอะไรกับคุณ ก็คำพูดจากแม่หมอเนี่ยก็เหมือนกับเขามาสื่อสารบอกกับคุณเองเลยนะจ๊ะถ้าได้คุยกันเขาอยากบอกอะไรกับคุณ เราขอโทษ เรารู้ว่าเราทำให้เธอเจ็บปวดเสียใจ เรารู้ดีแก่ใจว่าเราทำให้เธอเสียเวลา ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราเองอะยอมรับผิดทุกสิ่งทุกอย่าง เรามันขี้ขลาด เรามันไม่กล้าเรามันไม่เคยที่จะแสดงอะไรเลยให้เธอได้มั่นใจ ว่าเรามั่นคงหรือเรารู้สึกกับเธอยังไง จนวันนี้เธอตัดสินใจ เงียบหายไปจากชีวิตของเรา วันที่เธอเดินหันหลังห่างไกลออกไปจากชีวิตของเราทุกขณะ เราเพิ่งรู้ตอนนี้เองอะ ว่าเราเสียใจ เราเจ็บปวดมากนะ เรารู้นานละ ว่าเรารักเธอ แต่เพราะตัวเราเองอะ ยังไม่พร้อมที่จะมีความรัก และเราก็ยังไม่แน่ใจในตัวของเธออะ ว่าเธอจะรักเราชอบเราจริงๆหรือเปล่า เราเริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้นทุกวัน แต่เราคิดช้า รู้สึกช้า ตัดสินใจช้า กว่าเราจะรู้ว่าเธอมีค่าที่สุดในหัวใจของเราอ่ะ ก็สายเกินไปซะละ ตอนนี้ที่เธอเงียบไปจากชีวิตเราอ่ะ เราไม่เคยคุยกับคนอื่นเลยนะ เราไม่มีใครเลยนะ เราคิดแต่เรื่องของเธอตลอดทั้งวัน เราคิดแต่เรื่องของเธอวนไปเวียนมาอยู่อย่างนั้น ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอ่ะ ให้คนที่มีค่าที่สุดกลับมาในชีวิตของเราได้อีกครั้ง เธอเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเราเลยอะ เธอหน้าตาน่ารัก นิสัยดี มีน้ำใจ เธอไม่เคยอะที่จะทำให้เราอึดอัดใจ ไม่เคยทำอะไรให้เราเสียใจเลย มีแต่เรานี่แหละ ที่ทำให้เธออยู่ในจุดที่เธออึดอัดใจ จนเธอทนไม่ไหวและห่างเราออกมาแบบนี้ ถึงตอนนี้เรามั่นใจมากๆเลยนะ ว่าเราสองคนน่ะเป็นคู่แท้กัน เราไม่เคยลบเธอออกจากหัวได้เลยแม้แต่เสี้ยววินาที เรามั่นใจว่าเธอรักเราอย่างจริงใจ เธอมองเห็นค่าในตัวเรา อย่างที่เรามองเห็นค่าในตัวเธอ แต่สิ่งที่มันต่างกันน่ะ เพราะว่าเราอ่ะไม่กล้าเผชิญความจริง เราไม่กล้ายอมรับว่าเรารักเธอ เราได้แต่กอดเก็บความรู้สึกเอาไว้ ได้แต่หันหลังเงียบนิ่งเฉย ไม่เคยจะทำอะไรให้เธอได้รู้ได้มั่นใจได้แน่ใจกับตัวเราเลยสักครั้ง ความรู้สึกในหัวใจของเราที่เราเก็บงำแอบซ่อนมานานแสนนาน เรารักเธอตั้งแต่แรกพบเลยนะ แต่เรามันเป็นคนดื้อ ปากแข็ง อีโก้เยอะ จะให้เราเข้าไปจีบเธออย่างง่ายดาย สารภาพรักกับเธอง่ายๆอ่ะ เราทำไม่เป็นอ่ะ เพราะเรากลัว เรากลัวว่าถ้าเธอรู้ว่าเรารักเธอตั้งแต่แรกเจอ เรากลัวเธอจะทำให้เราเจ็บ เรากลัวเธอจะทำให้เราเสียใจ เราก็ได้แต่เก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ รอให้ถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสม แล้วเราจะบอกเธอ แต่มันคงช้าเกินไป มันคงสายไปแล้วจริงๆ เราสองคนรู้จักกันมานานแล้วนะ เราไม่เคยคิดเลยอะว่าเธอจะหมดความอดทนแล้วเธอก็จะเงียบไปจากเราแบบนี้ เราได้แต่หวังว่าโชคชะตาจะหมุนเวียนเปลี่ยนผัน หมุนวนให้เธอกลับเข้ามาในชีวิตของเราอีกครั้ง เวลาต่อไปจากนี้ตลอดชีวิตของเราเราอยากให้เธออยู่เคียงข้างเรา เดินร่วมทางไปด้วยกัน ไม่ว่าเส้นทางต่อไปในวันข้างหน้าเราจะพบเจอกับอะไรก็ตาม เราจะไม่วันปล่อยเธอให้หลุดมือไป เราอยากเป็นผู้ชนะ เราอยากเอาชนะใจเธอได้อีกครั้ง เราไม่แน่ใจเลยว่าการที่เธอเงียบไปครั้งเนี้ย เธอหันหลังให้เราจริงๆแล้วหรือเปล่า เราอยากให้เธอให้อภัยให้โอกาส ให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในหัวใจของเธอ อย่างที่เธอทำให้เรารู้สึกตลอดมา เราอยากเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ อยากชัดเจนในสถานภาพ อยากเป็นแฟนเธอ อยากเป็นคนรักของเธอ อยากให้การเริ่มต้นใหม่ของเราสองคน แน่นแฟ้นงดงาม เราสัญญานะว่าเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มั่นคงกว่าเดิม ปีใหม่แล้วอะ แต่เธออะก็ยังเงียบอยู่เลย เราได้แต่ภาวนานะ เราคิดว่าเธอจะอวยพร สวัสดีปีใหม่เราบ้างอะ แต่ก็ไม่มีเลย ข้อความแชทเงียบนิ่ง เราไม่แน่ใจว่าเธอบล็อกเราไปแล้วหรือยัง แต่หากเธอบล็อกเราไปแล้วจริงๆอ่ะ ก็สมควรแล้วแหละ กับสิ่งที่เราทำกับเธอ การที่เรานิ่งเฉยเป็นเวลาเนิ่นนาน ปล่อยให้เธอรอคอยอย่างทุกข์ทรมานจิตใจ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมอ่ะ ขอโอกาสเราอีกครั้งได้ไหม เราอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างเราสองคนให้มั่นคงขึ้น เราจะบอกทุกคนนะ ว่าเรารักเธอ ว่าเรารักกัน เราจะบอกทุกคนทั้งในชีวิตจริงและในสื่อโซเชียล เธออยากถ่ายรูปคู่กับเราลงสื่อโซเชียลไม่ใช่หรอ เธออยากอัพ status ว่ากำลังคบหากันเป็นแฟนกันกับเราไม่ใช่หรอ ขอโอกาสให้เราทำแบบนั้นกับเธอได้ไหมอ่ะ เราจะทำสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนให้มั่นคงให้แน่นแฟ้นจากนี้และตลอดไปขอเพียงเธอย้อนคืนกลับมาในชีวิตของเราอีกครั้ง ยิ่งคิดยิ่งสับสนลังเลใจไม่แน่ใจเลยอ่ะ เธอไม่เคยนิ่งเงียบไปนานๆแบบนี้เลยนะ เรากลัว เราสับสน เราลังเลใจ เราไม่รู้ว่าเราควรจะง้อเธออย่างสุดความสามารถ หรือเราควรจะปล่อยเธอไปอ่ะ แต่หัวใจของเราอ่ะ ก็ยังไม่อาจที่จะตัดเธอและหันหลังให้กับเธอได้อ่ะ เราจะพยายามนะ เราจะรวบรวมความกล้าหาญทั้งหมด กลับมาในชีวิตของเธอและทำให้เธอมั่นใจในความสัมพันธ์ระหว่างเราอีกครั้ง ความรักจากเธอที่ให้เรามาตลอด เรารับรู้และรู้สึกเสมอมา เป็นความรักที่มีค่าที่สุด ยิ่งนานวันไปอ่ะ เราก็ยิ่งรักเธอ เรายิ่งเสพติดเธออ่ะ แต่เหมือนกับยิ่งเธอรักเรามากเท่าไหร่อ่ะ ใจเรายิ่งเหลิงขึ้นมากเท่านั้น เรายิ่งรู้สึกว่ายังไงเธอก็รอคอยเราได้ ยังไงเธอก็คงไม่มีวันเงียบหายไปจากชีวิตของเราหรอก แต่เราประเมินเธอผิดไปอ่ะ เราคิดผิดไป เธอเป็นคนเดียวที่อยู่ในหัวใจของเราตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันจนถึงนาทีนี้ ตั้งแต่วันที่เธอเงียบห่างเหินห่างไกล หันหลังให้เราไปอ่ะ หัวใจเราเหมือนแตกสลาย รอยร้าวในความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม เธอยังรักเราอยู่หรือเปล่าอ่ะ เราไม่อยากให้เราสองคนเงียบกันไปนานๆแบบนี้ เราไม่อยากให้เราสองคนห่างไกลกันออกไปทุกทีแบบนี้ เราจะไม่ยอมหรอกนะ เราจะไม่มีวันยอม ให้เธอหันหลังแล้วตัดจบจากเราไปได้ง่ายๆ เราสองคนเป็นคู่แท้กันนะ เธอเชื่อเราสิ เรารู้สึกอย่างนี้ เราก็มั่นใจด้วยว่าเธอก็รู้สึกไม่ต่างกันกับเรา ตั้งแต่เราเจอเธออะแรกพบสบตา หัวใจเราก็บอกตัวเองได้เลยว่าเธอคือคนที่เราตามหามานานแสนนาน มีความสุขมากเลยอะตั้งแต่ชีวิตได้พบเจอเธอ เวลาเราได้คุยกัน เวลาเราได้อยู่ใกล้กัน มีแต่ความอบอุ่นหัวใจ กำลังใจ พลังงานบวกอย่างยิ่งใหญ่มหาศาล ไม่รู้เธอสร้างความรู้สึกดีๆเหล่านั้นมาจากไหนนะ หัวใจเราถูกเติมเต็ม ใจฟูมีความสุขทุกครั้ง ที่เธออยู่ใกล้เรา เรารักเธอจริงๆนะ ทั้งจริงจังแล้วก็จริงใจอย่างมาก อยากเป็นครอบครัวเลยแหละ เรามองไม่ออกเลยนะว่าจะมีผู้หญิงคนไหนอ่ะที่จะมาเป็นภรรยาที่ดี มาเป็นแม่ที่ดีของลูกเราได้นอกจากเธอ เธอทำให้เรารู้สึกว่ารักแท้มีอยู่จริง ความอบอุ่นหัวใจ ความรู้สึกที่รักใครสักคนอย่างไม่มีเงื่อนไข ความเมตตาความเสียสละ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นอย่างทุกวันเนี้ย เราเป็นคนที่มั่นคงขึ้น เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เรานิสัยดีขึ้น เธอรู้ไหมว่าเหตุผลที่สำคัญคือเธอ เราชอบเธอทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ เธอถูกใจตรงสเปคเรามากๆ เธอสวย เธอเก่ง อยู่ใกล้เธอนี่ตัวเธอหอมมากเลยอะ เรายังจำกลิ่นน้ำหอมของเธอได้ดีเลยนะ เธอพูดเพราะ ทุกครั้งที่เราอยู่ใกล้เธอ เราอยากจะให้เธอพูดตลอดเวลา ไม่อยากให้เธอหยุดพูดเลย เสียงของเธอเนี่ยนะ ตราตรึงในหัวใจของเราอย่างมาก และไม่ว่าเธอจะมีข้อเสียในเรื่องใดข้อใด เราไม่เคยมองว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยอะ เรามองข้ามข้อเสียเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย จริงๆแล้วเราเพิ่งเข้าใจตอนนี้เองแหละว่าคำว่าความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขอะ คือการที่เราสามารถจะรักใครคนหนึ่งได้โดยที่เขามีข้อเสียต่างๆ แต่เราก็มองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย เรายังคงรักเธอได้เหมือนเดิม โดยไม่มีข้อแม้หรือเหตุผลใดๆที่จะทำให้เรารักเธอน้อยลง กลับมาในชีวิตเราอีกครั้งนะ เราจะพุ่งทะยานในความสัมพันธ์ เราจะชัดเจนกับเธอให้มากกว่าที่เคยเป็น เราจะไม่ทำให้เธอเสียเวลาเปล่าอีกแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราเข้าใจว่าเธอรับรู้ได้นะกับความรู้สึกภายในใจ แต่เราก็คงคิดน้อยไปหน่อยอะ เพราะเราไม่เคยพูด เราไม่เคยแสดงออก แล้วเธอจะรู้ได้ยังไงอะ ให้โอกาสเรานะ กลับมาในชีวิตเราอีกครั้ง เราจะพูด เราจะกระทำ เราจะทำให้เธอมั่นใจแน่ใจว่าเรารักเธอจริงๆ เราสองคนอยู่ห่างไกลกันด้วยแหละ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรเยอะมากไปกว่านี้ได้ยังไงอะ เราไม่รู้ว่าเธอจะเชื่อคำพูดหรือเชื่อตัวอักษรที่เราพิมพ์ไปหรือเปล่า พูดยากเนาะ ความห่างไกลเนี่ยคือเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่ทำให้เรายังไม่กล้ารุดหน้าในความสัมพันธ์ แต่ไม่ว่าเราจะอยู่ไกลกันแค่ไหนอะ หัวใจเราใกล้กันเสมอ เรารู้สึกเสมอว่าจิตวิญญาณเราสองคนสื่อสารกันได้ เธอคือความรัก เธอคือคนรัก เธอคือคนที่จักรวาลเนี้ยดึงดูดนำพาให้เราได้มาพบเจอกัน แม้ไกลแสนไกลแต่โชคชะตา ก็ยังทำให้เราพบเจอกันได้ รักกันได้อย่างง่ายดาย จากวันที่เราเจอเธออะ เหมือนสายฟ้าฟาดกลางหัวใจเราเลยนะ เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะรักใครได้อย่างง่ายดายแบบนี้ เหมือนใจง่ายนะ แต่เราไม่เคยเป็น เพราะเธอต่างหากคือคู่แท้ เพราะเธอต่างหากมีพลังของแรงดึงดูดอย่างมหาศาลที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับหัวใจของเรา และตั้งแต่วันที่เธอเงียบไปอ่ะ ก็เหมือนสายฟ้าฟาดกลางหัวใจเราอีกครั้ง เราเจ็บปวดมาก เราอยากจะบอกเธอว่า เราไม่เคยที่จะเจ็บปวดกับเรื่องราวของความรักกับใครเลยมากมายถึงเพียงนี้ เราไม่เคยที่จะรู้สึกสูญเสีย เหมือนตอนที่เธอนิ่งเงียบห่างเหินอย่างนี้ เราคาดหวังนะ ว่าความรักของเราจะเดินหน้าต่อไปได้ การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เธอจะกลับมาในชีวิตของเราอีกครั้ง เราคาดหวังอย่างนี้เสมอ เรามั่นคงกับเธอมากๆนะ เชื่อใจเราอีกครั้ง มั่นใจในตัวเราเถิด เราจะทำให้เธอรู้ เราจะทำให้เธอแน่ใจในตัวเรา ว่าเรามั่นคงกับเธอมากเพียงใด เราตั้งใจทำงานมากๆเลยอะ ตั้งแต่วันที่เรารู้จักเธออะ เรามีเงินออมเงินเก็บเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ เราคิดไปถึงเรือนหอ คิดไปถึงสินสอดแล้วเธอรู้ปะ ดูเพ้อเจ้อไปหน่อย แต่เราคิดแล้วก็ทำมันขึ้นมาแล้วจริงๆ เรามีเงินมากพอนะ ที่จะดูแลเธอให้สุขสบายทั้งชีวิต เราอยากให้ความมั่นคงกับเธอทั้งกายใจ เราอยากให้เธออยู่เคียงข้างในชีวิตเราตลอดไป ขอเพียงเธอให้โอกาสให้อภัย ติดต่อสื่อสารและไม่เงียบหายไปอย่างนี้ เราขอร้องเธอนะ ความสุขรออยู่ในอนาคต เรามั่นใจว่าเธอรักเรามากพอที่จะให้โอกาสให้อภัย เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ความรักของเราสองคน ประสบความสำเร็จอย่างมากที่สุด จะให้ใครๆต่างพากันอิจฉาเธอที่มีคนรักอย่างเรา คนรักที่รักเธออย่างมากมายสุดหัวใจ แสงสว่างโปรดจงนำทางนำพา ให้เธอกลับมามั่นใจเชื่อใจและก็รักเราได้อีกครั้งเถิด เราอยากเป็นแฟนเธออะ เราอยากเป็นคนรัก เราไม่อยากเป็นสถานะคนคุย หรือว่าสถานะที่ไม่ชัดเจนอย่างที่ผ่านมา เป็นแฟนเรานะ เรารักเธอ สัญชาตญาณของตัวเราอะ บอกเราอยู่เสมอเลย ว่าเธอคือคู่แท้ของเรา และเราก็เชื่อมั่นด้วยว่าสัญชาตญาณในตัวของเธออะ ก็บอกเธออย่างนั้น เราสองคนมีจิตวิญญาณที่เชื่อมต่อกันได้ จิตวิญญาณที่สามารถจะตอกย้ำหัวใจของเราทั้งสองคนน่ะ ว่าเราสองคนไม่มีวันที่จะตัดจบหรือแยกจากกันได้จริงๆปล่อยความทุกข์เครียดหรือสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดกับเธอ ปล่อยมันไปได้ไหม ลืมมันไปได้ไหม เป็นอิสรภาพ ปล่อยหัวใจตัวเองให้ล่องลอย ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามความรู้สึก เรามั่นใจนะว่าเธอยังรักเราอะ เราไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม เธอบอกเราสิ เราไม่อยากมีอิสรภาพแล้วนะ เราไม่อยากจะโสดอีกต่อไป เราอยากเป็นคนรักกับเธอ เราอยากมีแฟนละ เรารู้สึกว่าตลอดเวลาที่ชีวิตเรามีเธอ แต่เราไม่ได้ชัดเจนอะ อิสรภาพที่เรามีอะก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเลยอะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วตั้งแต่วันที่เธอก้าวเข้ามาในชีวิตของเรา เราไปไหว้พระขอพร ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรามั่นใจว่าท่านจะช่วยเรา ดลจิตดลใจให้เธอกลับเข้ามาในชีวิตของเราอีกครั้ง เราขอพรว่าขอให้เธอกลับมา เธอเป็นคนดี ขอให้ท่านดึงดูดคนดีให้กลับมา อย่าให้เราได้สูญเสียเธอไปเลย เรามั่นใจนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรข้อนี้ ให้เราสำเร็จในการที่จะดึงเธอกลับเข้ามาในชีวิตของเรา ติดต่อสื่อสารกลับมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรข้อนี้ จะให้เราสมหวังในความรักกับคนดีอย่างเธอ แสงสว่างรออยู่ปลายทาง ต่อจากนาทีนี้เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทำทุกวิถีทางให้เธอได้เห็น ว่าเรารักเธอมากแค่ไหน ว่าเราซื่อสัตย์จริงจังจริงใจกับเธอมากแค่ไหน ความสุขรอเราสองคนอยู่ ขอเพียงเธอเชื่อใจมั่นใจ ขอเพียงเธอให้โอกาสกลับมา ให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเธอบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้แต่เก็บซ่อนไว้ในหัวใจ ขอโอกาสให้เราได้ทำสิ่งนั้น ให้เราได้ทำความรักที่ดีที่สุด ให้คู่ควรกับความรักของเธอ ปล่อยหัวใจ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปในเรื่องของโชคชะตาและวันเวลา เราจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่เธอเคยทำกับเรา เรารู้ว่าเราเหมือนคนใจร้ายที่เย็นชาเฉยชากับเธอ จากวันนี้ไม่ว่าเธอจะลงโทษเราด้วยบททดสอบใด เราจะยอมรับ เราจะปล่อยทุกอย่าง ให้มันเป็นไป ต่อให้เราต้องรอคอยเธออีกนานแค่ไหนเราก็ยอม และไม่ว่าจากวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เรายอมแพ้และ เรายอมแพ้เธอ เราจะปล่อยไปตามนั้น ปล่อยให้มันเป็นไป เหมือนสายน้ำที่มันไหลย้อนคืนไม่ได้อะ เราทำผิดไปแล้ว แต่ตอนนี้เราสำนึกผิดแล้วนะ เราขอโทษ ให้โอกาสเรานะ เป็นแฟนเรานะ โอเค แม่หมอขอจบคำทำนาย ขอให้คุณนะมีแต่ความสุขประสบพบเจอ เรื่องราวที่ดีในชีวิตประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ